หมอคะ รู้ตัวเองว่าท้องแต่แบบช่วงเทศกาลขอดื่มเบียร์นิดนึงได้ไหมคะ
อืมคุณแม่บางคนนะก่อนท้องเนี่ยอาจจะชอบแบบโซเชียลใช่ไหมครับมีการดื่มสังสรรค์บ้างใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดตั้งท้องแล้วเนี่ยหมอบอกเลยนะครับว่าไม่ควรดื่มนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดควรงดให้หมดเลยนะเพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล่านี้มีผลทำให้ทารกพิการได้ครับโดยเฉพาะสมองครับคลอดออกมาแล้วหน้าตาจะผิดปกติได้นะครับรวมไปถึงมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กทั่วไปนะครับดังนั้นถ้าใครท้องไม่ควรดื่มเบียร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเผลอไปแล้วนะคือไม่รู้ตัวนะว่าท้องแล้วเผลอดื่มไปแค่แก้วสองแก้วหรือว่าครั้งเดียวนะครับแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับโอกาสที่ทารกจะพิการเนี่ยคือว่าน้อยมากๆแต่ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วนะว่าตั้งครรภ์แล้วจะขอดื่มอันนี้หมอไม่แนะนำให้ดื่มนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าโดสของแอลกอฮอล์มันจะน้อยแต่มันก็มีโอกาสที่ทำให้ทารกเนี่ยเกิดมาผิดปกติได้แล้วถ้าเกิดขึ้นมาคุณแม่ก็จะมาเสียใจนะครับว่าเราไม่น่าดื่มไปเลยดังนั้นเนี่ยถ้างดได้ก็งดนะครับเพื่อความปลอดภัยของทารกในครรภ์นะครับ